ไม่โผล่มาเว้ย เจ้าของวันเกิด Happy Birthday สั่งผู้ว่าราชการจังหวัด สั่งข้าทาสบริพารทั้งประเทศนะ ให้จัดงานกันเอิกกระเลิกใหญ่โต ให้เตรียมตัวเตรียมพร้อมในการจัดงงจัดงาน สุดท้ายไม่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 มีอะไร เออ ไม่เกิดอะไรขึ้นในกอไผ่ เงียบนะ ไม่มียัง แต่คือตอนนี้ก็รอเช็คข่าวสองทุ่มเนี่ยก็ยังไม่มีนะคะ ก็ไม่มีการโผล่หัวออกมา ซึ่งบอกตรงๆเลยนะ สำหรับหลายคนเนี่ยอาจจะปกติ แต่เรามองว่าผิดปกติ เพราะว่าตามหลักแล้วอะ ญาติโกโหติกาโคตรเง่าอะมันก็ต้องโผล่มาแหละใช่ไหมล่ะ เพราะว่า วันสำคัญซะขนาดนั้น ให้ประสบนิกรคนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะ ไปตั้งโต๊ะหมู่บูชา ไปจุดเทียนถวายชัยมงคล ไปทำนั่นทำนี่ เสียงบประมาณกันไปเท่าไหร่เท่าไหร่ ทั้งประเทศเลยนะ เออโดยกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงมหาดควายเนี่ยนะ มันก็สั่งการลงมาอย่างที่อย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละ ปรากฏว่าไม่เกิดอะไรขึ้นในกอไผ่ไม่มีอะไร เออตอนเนี้ยวันเนี้ยวันที่ยี่สิบแปด เออวันนี้วันที่ยี่สิบแปด เออยี่สิบแปดตุลา เออใช่ยี่สิบแปดตุลาเนี่ยนะ ก็คือยี่สิบแปดเดือนเจ็ดเนี่ยเดือนกรกฎาใช่ไหมถ้าเดือนไทยนี่ป้าจะชอบงงป้าก็เลยจะชอบเรียกเป็นเดือนเจ็ด ก็คือวันนี้เฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยหกสิบเก้าอายุหกสิบเก้าละปาเข้าไปจะเจ็ดสิบละไอ้เฮียนี่มันน้องทักษิณทักษิณนี่เจ็ดสิบสอง ไอ้เฮียนี่หกสิบเก้า ปาเข้าไปจะเจ็ดสิบละนะวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเนี้ย ไม่มี reaction อะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเออไม่มีอะไรในกอไผ่ หายหัวแทบไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นสายนางนุ้ยนางก้อย นางพาหรือแม้แต่อีอีเปรตศรีวรรณวลีเนี่ย โอ้ยปกตินี่นะ จำได้ไหมตั้งแต่มันมาปีที่แล้วเนี่ยนะมันกระดีกระดาละลีละลิกโอ้โห ไม่ต้องกลัวเลยนะไอ้เรื่องวันกงวันเกิดวันนั่นวันนี่เนี่ยมันออกมากันรายวันมันออกงาน ถ้าทุกคนจำได้นะ มันออกงานเรียงหน้ากันมาเป็นตับเลยนะ แต่ตอนนี้ดักแซบเลยท่านผู้ชมเงียบไม่มีไม่มีอะไร ไม่มีไม่มีหามีเหวอะไรเงียบครับ ซึ่งมันเป็นการเงียบที่ที่ผิดปกติหรือว่าถ้านึกไปอีกทีอ่ะเออหรือว่าไอ้ข่าวลือนี่มันจะเป็นเรื่องจริงอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ เราก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจนะไอ้ข่าวลือที่ว่าตัวตายตัวแทนหรือว่าไอ้ที่ออกงานเปลี่ยนชุด อาบน้ำให้กับก้อนหินเนี่ยหรือว่าอาบอาบน้ำให้กับพระแก้วอะไรบ้าบอคอแตกเนี่ย อันนั้นน่ะถ้าจะสังเกตกันดีๆเนี่ยรูปเลิฟเนี่ยก็บอกแล้วถ้าเกิดมันไม่มีภาพเคลื่อนไหวเนี่ย เออแสดงว่าก็คงเอาของเก่าเนี่ยมา reuse นะไอ้ของเก่าถ้ามาเป็นรูปภาพเป็นอะไรพวกเนี้ย มันตัดต่อกันได้มันอะไรกันได้แต่นี้เราก็ไม่อยากจะพูดหรอกว่ามันตายหรืออยู่แต่เอาเป็นว่าสิ้นเปลืองงบประมาณของประชาชนคนไทยนี่แหละ ที่ไปสั่งให้ชาวบ้านชาวช่องเขาจัดงานบ้าบอคอแตกทั้งประเทศเนี่ย ไปสั่งกระทรวงมหาดไทยไปสั่งคนนั้นคนนี้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะมันออกหนังสือสั่งมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ ว่าให้จัดเลยนะทุกจังหวัดนี่จะต้องเขาเรียกว่า ประมาณว่าทุกจังหวัดเนี่ยต้องร่วมด้วยช่วยกัน อ่าต้องขึ้นขึ้นแท่นป้ายโต๊ะหมู่บูชาเออประเทศนี้ก็แปลกนะไอ้เจ้าประเทศนี้เจ้าบ้านนี้เมืองเนี้ยยังไม่ตายหากันเลยขึ้นขึ้นโต๊ะแท่นหมู่บูชาอย่างกระกราบไหว้ศพก็ไม่ปานอันนี้จะเป็นอย่างนี้ทุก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 ปีอ่ะแล้วก็จะเป็นจะเป็นประเพณีกันอย่างนี้ตลอดนะคะก็ก็ไม่เคยมีไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงอือฮึ แต่วันนี้สื่อทุกสำนักหรือว่า พวกสลอกสลิมที่มันทรงพระเจริญทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็รู้สึกว่าจะเป็นหง่อยๆเงียบๆนะยะไอ้พวกดาราที่ชอบออกมาคอเอาให้กับกษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ย ก็เงียบๆผิดผิดปกติอยู่เหมือนกันนะแบบคือมันเงียบหน่อยอ่ะมันไม่ไม่ไม่อึกกระทึกคึกโครม ก็ป้าก็ตื่นมาก็เฝ้าสังเกตดูนะ ก็จะมีแต่อีกลุ่มรักเจ้าของอีอีต่างประเทศนะฮะอีกลุ่มรักเจ้าเนี่ยเออไอ้กลุ่มที่มันอยู่ใน อเมริกามันอยู่ที่ประเทศอเมริกาอีกลุ่มรักเจ้าเนี่ยมันก็ไปจัดกิจกรรมนะฮะกวาดถนนกวาดลาน ลานถนนกวาดท่อขุดคุ้ยเขี่ยท่ออันนี้บอกเลยนะ นำทีมโดยไอ้กงสุลใหญ่ประจำ แอล เอ เนี่ยนะ แอล เอ นี่มันจะเป็นศูนย์รวมของของคนไทยที่อยู่เยอะมากนะ แอล เอ นี่จะเป็นเหมือนคือมันจะเป็นแถบไทยทาวน์นี่จะเหมือนโซน โซนโซนเขาเรียกว่าโซนคนไทยอยู่แบบเป็นเหมือน city เล็กๆของของของประเทศไทยเลย เหมือนจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมีคนก็เคยเปรียบเทียบเพราะว่าจะเต็มไปด้วยหมู่หมู่คนไทยตลาดไทยร้านไทยชุมชนคนไทยหมอไทยร้านเสริมสวยไทยก็คือจะเป็นทุกอย่างวงจรของของคนไทยเขาเขาสูงอยู่กันเหมือนเหมือนเกิดเป็นเมืองเล็กๆย่อมๆเออที่ใจกลางเมือง แอล เอ อ่ะนะเพราะป้าเคยไปมาแล้วแต่ก็อย่างว่าแหละ เออไอไอศูนย์รวมคนไทยที่ไปกองกันอยู่ไปยันถึงต่างแดนเนี่ยแล้วไปคือไปสร้างรกรากกันอยู่ตั้งแต่ ไปกันแต่รุ่นไหนแต่รุ่นไหนไม่รู้บางคนก็ไปแบบลักษณะโรบินฮูดแล้วก็ไม่ได้กลับมา บ้านมาเมืองอีกเลยนะก็ก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นแทบจะทั้งชีวิตแต่ก็ยังพกพาความคลั่งเจ้าความเป็นสลิ่มเนี่ย ก็ลุกขึ้นมาทำกิจกรรม คืออีหนิงบอกว่าโอเคมันจะเป็นการแสดงความจงรักภักดีหรือแสดงความเสลออะไรไม่รู้แต่ในสายตาเราเนี่ยถ้าเราเป็นฝรั่งเราจะมองว่ามึงทำเหี้ยอะไรกันวะในบ้านกูเนี่ย ในบ้านในเมืองกูเนี่ย นำทีมโดยอีสถานกงสุลของอีอีนครนครลอสแอนเจลิสก็คือ แอล เอ เนี่ยนะ ก็พาอีพวกสลิ่มเหลืองตองขี้เนี่ยศูนย์รวมของการทำให้คนไทยต่างแดนเนี่ยนะมันคลั่งเจ้าเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยป้าพูดมาตลอดเลยนะ ศูนย์รวมเพาะพันธุ์เชื้อสลิ่ม ศูนย์รวมการรวมตัวของสลิ่ม มันจะมีอยู่สององค์กรหลักๆเลยที่ต่างประเทศเนี่ยหนึ่งองค์กรสถานทูตในพวกทูตเทิดทั้งหลายแหล่เนี่ย สองวัดไทย วัดไทยเออสามองค์กรเราเราอย่าไปพูดถึงแค่สองนะ หนึ่งกงสุลสองวัดไทย สาม เออร้านอาหารเออร้านอาหาร ร้านอาหารเนี่ยคนไทยเขาไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะเปิดกิจการร้านอาหารกันเยอะ กิจการร้านอาหารเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยนะ บอกให้ ครึ่งหนึ่งนี่สลิ่มเกินครึ่งด้วยประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตีไปเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กูไม่รู้อ่ะกูดันด้นหอบผ้าหอบเสื่อเนี่ย ไปอยู่ต่างประเทศมาทั้งชีวิตเนี่ยแต่กูก็จะสลิ่ม คือกูเป็นสลิ่มอินเตอร์อ่า คือกูไปอยู่ในเมืองในประเทศที่มันเป็นประชาธิปไตยที่มันมีเสรีภาพที่มันมีวัคซีนเนี่ยมาคอยให้บริการประชาชนทุกตอกทุกซอยแล้วเดี๋ยวนี้ walk in ไปถึงหน้าประตูบ้านเคาะประตู knock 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 อ่ะคือ knock the door อ่ะ คือเดี๋ยวนี้ แผนแผนของประธานาธิบดีไบเดนเนี่ย ไปไกลถึงขนาด knock knock door ละก็คือไปเคาะประตู